มึงคะ ทิมเบอริงเขาบอกว่าอร่อย อร่อยตรงไหนคะทุกคนคะ ด้วยความว่าหลายคนตามหากันนะคะ ฉันก็ตามหาเหมือนกันค่ะ ก็เลยไปลองกินให้ลิ้นมันรู้รสนะคะ ว่าอร่อยจริงไม่อร่อยจริง ขอกินกันแบบสดๆ ที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชเลยค่ะ ร้านเบเกอรี่ล็อบปี้ พิกัดร้านอยู่ชั้นแรกจ้า มึงคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นอยู่ที่ 59 บาทนะคะ จากที่ดูๆ แล้วนะคะ มีประมาณสี่ห้าไส้ค่ะ วันนี้กูก็จัดรวดมาเลยค่ะทุกคนค่ะ มีทั้งไส้สตรอเบอรี่ ไส้ชาเขียวนะคะ แล้วก็คาราเมล แมคคาเดเมีย อะไรสักอย่างนี่เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีรสเนยทูล่า อะไรทูล่าตูแตดอะไรไม่รู้ค่ะ ถึงถ้าถามว่ามันกรอบขนาดไหนนะคะ เอาจริงๆ ค่ะ มันกรอบจริงๆ คือถ้ากินตอนร้อนๆ นะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยสุดๆ แต่ถ้าให้เลือกสองอย่างที่ฉันชอบนะคะ ก็คือว่าชาเขียวกับสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือว่าแคคาเดเมียอะไรไม่รู้ค่ะ กินไม่เป็นค่ะมึงค่ะ แต่กัดคำแรกที่เข้าไปเลยนะคะ ได้ยินเสียงกรอบถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า เขาบอกว่าส่วนผสมนะคะ คือแป้งนำข้าว 100% ค่ะ แล้วก็เนยแท้ 100% เลย ส่วนใครจะไปหาความจริงมา 100% ไหมก็ไปหากันได้นะคะ ที่นี่ค่ะ มาแล้วก็จัดให้คุ้มนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ หนึ่งเซตค่ะทุกคนค่ะ ซื้อไปให้คนเป็นเบาหวาน